ข้อคิดดีๆ จากหนังสือ วาฬไม่อยู่ในแก้ว หนึ่ง คนที่พูดเป็นมักเป็นผู้รับฟังที่ดี การพูดไม่หยุดทำให้คนรู้สึกว่ามันไม่น่าสนใจ คนฉลาดจะพูดเพราะมีสิ่งที่ต้องพูด ส่วนคนโง่พูดเพราะอยากพูด ดังนั้น ก่อนที่จะพูดให้จำหลักไว้ว่า ไม่ต้องรีบพูด เพื่อที่จะไม่พูดอะไรโง่ๆอย่าชมตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นอิจฉา อย่าสัญญาไปทั่ว เพื่อไม่ให้ตัวเองผิดสัญญากับคนอื่น อย่าคุยโวโอ้อวด เพื่อที่จะไม่กลายเป็นคนน่ารำคาญ และอย่าคิดว่าเรารู้ไปซะทุกเรื่อง เพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องที่เราไม่รู้ สอง ถ้าคุณอยากก้าวไปถึงสิ่งที่คุณหวังไว้ ก็ต้องทำให้ความหวังของคุณ มีอิทธิพลมากกว่าความปรารถนาถึงจะทำสำเร็จ คุณต้องเรียนรู้ที่จะมีวินัยในตัวเอง ความสำเร็จคือผลลัพธ์จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจด้วยความขยัน และยังต้องทุ่มเทอย่างสม่ำเสมอไม่หยุดพัก ในชีวิตไม่มีอะไรที่ดีและสวยงามที่ได้มาง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบ บางครั้งคุณก็ต้องบังคับให้ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำ จำไว้ว่า ต้องทำในสิ่งที่คุณควรทำก่อนเท่านั้น อนาคตถึงจะมีโอกาสทำในสิ่งที่อยากทำ สาม จงเห็นว่าเวลาของคุณนั้นสำคัญ เพราะเวลาก็คือชีวิต หากเราใช้เวลาทุกๆชั่วโมงไปกับเรื่องที่มีความหมายมากกว่าคนอื่น ชีวิตก็จะมีสีสันและหลากหลายกว่าคนอื่น ทุกวัน เราล้วนมีเรื่องที่จำเป็นต้องทำ บางเรื่องเร่งด่วน บางเรื่องสำคัญ ก่อนอื่น ต้องแยกเรื่องเร่งด่วนกับเรื่องที่สำคัญออกจากกัน จากนั้นจึงกำหนดเป้าหมายและจัดเรียงความสำคัญก่อนหลัง อย่าให้เรื่องเร่งด่วนมากระทบเรื่องสำคัญ สี่ ความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดในชีวิต คือการมัวแต่กลัวว่าตัวเองจะต้องทำผิด เพราะว่าไม่ออกไปลองแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร อย่ากลัวความล้มเหลว บางครั้ง คุณอาจทำผิด แต่ประสบการณ์ที่คุณได้ก็มาจากสิ่งนี้แหละ ถ้าคุณแน่ใจว่านั่นคือสิ่งที่ผิด คุณก็จะเริ่มเข้าใกล้สิ่งที่ถูกต้อง ขอแค่จำไว้ว่าต้องลุกขึ้นหลังจากที่ล้มลง แล้วการทำผิดก็จะไม่ใช่เรื่องผิด ยอมรับว่าการเริ่มต้นมันไม่ง่ายเลย แม้ว่าคุณกลัวแต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เพื่อก้าวผ่านความกลัวของตัวเอง สิ่งนี้แหละที่เรียกว่าความกล้า ห้า ชีวิตคือการเดินไปข้างหน้า คนเรามักคิดถึงเรื่องราวในอดีต จึงรู้สึกเสียดายในสิ่งที่ตัวเองเลือกบางอย่าง ถ้าตอนแรก ถ้าฉัน หรือไม่ก็อยากย้อนเวลากลับไป เราต้องเปลี่ยนความคิด อย่าหันหลังกลับ ถ้าคุณไม่พอใจสถานการณ์ปัจจุบัน ก็เปลี่ยนหลักคิดจาก why me ทำไมถึงต้องเป็นฉัน เป็น how better จะทำอย่างไรให้ดีขึ้น ไม่นานคุณก็จะหาทางออกเจอ สิ่งสำคัญคือ เราจัดการมันอย่างไร และสุดท้ายเราได้เรียนรู้อะไรจากมัน หก ในโลกไม่มีความยากลำบากอะไรที่สูญเปล่า ถ้าโชคชะตากำหนดให้คุณต้องเจ็บปวด ก็เพื่อให้คุณแข็งแกร่ง ถ้าโชคชะตากำหนดให้คุณถูกหลอก นั่นก็เพื่อให้คุณเป็นคนฉลาด ถ้าโชคชะตาให้คุณต้องหลงทาง มันก็เพื่อให้คุณหาทางใหม่เจอ ถ้าคุณมองจากมุมที่กว้างกว่าเดิม คุณจะเข้าใจว่าเรื่องที่เกิดกับคุณตอนนี้ ช่วยพัฒนาความสามารถของคุณ เพื่อเตรียมตัวกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องราวเหล่านั้นที่เคยเกิดขึ้นกับคุณในอดีต คุณคงไม่เป็นตัวคุณเองในวันนี้ เจ็ด ชีวิตคือเรื่องทุกเรื่องที่เรากำลังคิดในหนึ่งวัน ถ้าคุณคิดในด้านบวกอยู่ตลอด ชีวิตของคุณก็จะดำเนินไปในทิศทางที่ดี ถ้าความคิดของคุณเอนเอียงไปในด้านลบอยู่เสมอ คุณก็จะใช้ชีวิตไปในทางที่ไม่ดี คนที่มีความคิดอย่างไร ก็จะมีการกระทำอย่างนั้น คนที่มีการกระทำอย่างไร ก็จะมีความเคยชินอย่างนั้น คนที่มีความเคยชินอย่างไร ก็จะมีนิสัยอย่างนั้น เมื่อชีวิตของคุณไม่ราบรื่น คุณลองถามตัวเองว่า ฉันมีชีวิตที่น่าเศร้าเพราะมุมมองชีวิตในด้านลบหรือเปล่า แปด เมื่อคุณกำลังมองไปทางใด ก็ต้องเดินไปทางนั้น เราควรรวบรวมสมาธิ จดจ่อไปยังสิ่งที่ตัวเองอยากได้ ไม่ใช่สิ่งที่ไม่อยากได้ตลอดชีวิตนี้ อย่าเพ่งความสนใจกับเรื่องที่คุณไม่ให้มันเกิดขึ้น เช่น ถ้าคุณกลัวความล้มเหลว ก็ต้องเพ่งความสนใจไปที่ความสำเร็จ ถ้าคุณรำคาญใครบางคน ก็ไปคิดถึงพวกที่คุณชอบแทน เก้า ทุกการกระทำจะต้องมีผลลัพธ์อะไรบางอย่างตามมา มันถูกตัดสินตั้งแต่ตอนที่คุณลงมือทำแล้ว ดังนั้น ก่อนที่เราจะทำเรื่องอะไรสักอย่าง โปรดคิดให้มากอีกสักนิด สมมุติถ้าวันนี้คุณสูบบุหรี่หนึ่งมวน ลองคิดดูว่าถ้าสูบบุหรี่ทุกวันหลายสิบปี ผลที่ตามมาคืออะไร สมมุติคุณอยากทิ้งเป้าหมายที่วาดฝันไว้ คิดดูว่าถ้าคุณไม่ยืนหยัดในทุกๆครั้ง ชีวิตคุณจะมีบทสรุปอย่างไร เมื่อคิดพอแล้วก็ลองดูว่าตัวเองอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้จริงๆหรือเปล่า ถ้าไม่อยากได้ก็ลองเปลี่ยนพฤติกรรมดู สิบ ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเรื่องอะไรดีๆ เกิดขึ้นกับเราบ้าง แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราทำเรื่องดีๆ อะไรไปบ้าง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราได้รับอะไรจากชีวิต แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณนำอะไรมาให้ชีวิตได้บ้าง เปลี่ยนจากการสนใจว่าจะได้อะไรจากคนอื่น เป็นฉันจะทำอะไรให้คนอื่นได้บ้าง หรือตัวฉันจะเป็นประโยชน์ต่อเรื่องใดได้บ้าง แล้วคุณก็จะค้นพบว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นดีขึ้น ชีวิตมีความสุขขึ้น วิสัยทัศน์แห่งชีวิตก็กว้างขึ้น